สบายดีพี่น้องเมิดทุกผู้ทุกคน FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ แม่หมอนก็ยังบ่ได้หดผักแม่หมอนเลย ผักสองหนาน หอมเปรย์กับหอมเสริมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิขุดหนานปลูกผัก ปลูกผักอีกจักขุดอีกจักสามหนานพี่น้อง ซื้อหอมบัวมาปลูก บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนแม่หมอนสิไปกินข้าวแลง แม่หมอนสิขอฝากเสียงเพลงเพลงหนึ่งให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ เพลง สปป.ลาวนี่แหละพี่น้อง คือเพลงอกหักมันบ่ตายดอกเนาะ <laughs> มื้อนี้สิบ่ได้เห็นหน้าแม่หมอนเด้อ เพราะว่าส่งเสียงไปเนาะ ฝากให้ FC ที่ฮักแพงเมิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่ให้กำลังใจแม่หมอน ที่อยู่ข้างๆ แม่หมอนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เอา แม่หมอนสิจัดเสียงเพลงให้พี่น้องอีกจักเสียงเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนบ่ม่วนก็ฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อกหักมันบ่ตายดอก <laughs> บ่เสียใจที่อกหัก สิขอฮักอีกลองเบิ่ง หัวใจที่มันขาดเคิ่ง เจ็บหลายแต่น้องบ่จื่อ ฮักไผก็ได้ความเจ็บ เจ็บแล้วแต่ยังบ่จื่อ ใจดื้อย้อนคนมารยา อกหักมันบ่ตายดอก ลบออกจากใจดวงนี้ สิ่งของที่น้องเคยมี ให้อ้ายเอาคืนไปซา คารมผู้ชายลวงหลอก มีแฟนไปด้วยมารยา อกหักบ่ตายดอกนา ขออย่าเฮ็ดกับคนอื่น ยืนไห้ทั้งเช็ดน้ำตา กับคำว่าเฮาต้องเลิกกัน ผู้ชายเป็นฮ้อยเป็นพัน ต้องเลิกกันน้องสิบ่ฝืน เอาหัวใจดวงนี้ ถึงคุณพี่น้องสิพอคืน อย่าเฮ็ดเด้อกับผู้อื่น ฮักไผให้อ้ายฮักแท้ บ่เสียใจที่อกหัก สิขอฮักอีกเทื่อใหม่ บ่แม่นน้องคนหลายใจ สิขอไปจนพ้อฮักแท้ น้องบ่แม่นคนขี้ลาย ผู้ชายส่ำอ้ายบ่แค อกหักบ่ตายดอกนา ขออย่าเฮ็ดกับคนอื่น ยืนไห้ทั้งเช็ดน้ำตา กับคำว่าเฮาต้องเลิกกัน ผู้ชายเป็นฮ้อยเป็นพัน ต้องเลิกกันน้องสิบ่ฝืน เอาหัวใจดวงนี้ ถึงคนที่น้องสิพ้อคืน อย่าเฮ็ดเด้อกับผู้อื่น ฮักไผให้อ้ายฮักแท้ บ่เสียใจที่อกหัก สิขอฮักอีกเทื่อใหม่ บ่แม่นน้องคนหลายใจ สิขอไปจนพ้อฮักแท้ น้องบ่แม่นคนขี้ลาย ผู้ชายส่ำอ้ายบ่แค คำคนเขาเว้าแม่นแท้ อกหักบ่ตายดอกนา คำคนเขาเว้าแม่นแท้ อกหักมันบ่ตายดอก อ้าว จบเนาะพี่น้องเนาะ เพลงนี่ อกหักมันบ่ตายดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถึงสิว่าอกหักย้อนความฮัก หรือว่าอกหักเรื่องสิ่งต่างๆ เนาะ ที่ผ่านมา มันก็บ่ตายดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิ่งดีๆ ก็ดีขึ้นเนาะพี่น้อง เอา บัดนี้เฮามากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกันกับแม่หมอนเด้อ คิงจ๋า
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอนซื้ออัน
ยำสลัด
ยำสลัดเด้อพี่น้องเด้อ ยำสลัด แล้วไข่พะโล้ให้เฒ่าคิงกินข้าว มา มากินกัน มาพี่น้องมากินกันเด้อบัดนี้เด้อ FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคน ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ
สบายดีพี่น้อง กินไข่พะโล้นำคิงเด้อพี่น้องเด้อ
ยำสลัดพี่น้อง ซื้อ 40 บาท 10,000 กีบ นี่ก็ 5,000 กีบ 20 บาท ไข่พะโล้ มาสู่หลานกิน มาเด้อเล็ก แม็กกี้ ซาลี่ กินเอื้อยเด้อล่ะเด้อ มา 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 มาวางโต๊ะเฮ้ย มากินนำกัน ลูกๆ หลานๆ เมิดทุกคน หมู่คู่มากินกันเด้อ FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคน ขอโทษขออภัยเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ แม่หมอนร้องเพลงให้ฟังเนาะ บ่ม่วนก็ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิมากินก็ฝากเสียงเพลงไปให้เพลงหนึ่ง แม่หมอนก็เป็นเมื่อย เสียงก็อยากสั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามันบ่มีหยังซอย เฮาก็ร้องได้ส่ำนี้เนาะ เพื่อการบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความสบายใจของเฮา ให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งร้ายๆ สิได้ลืมไป เฮาต้องเอาสิ่งสนุกสนานมาเข้าใส่ใจเฮาเนาะ ตัวนี้นะ ก่อนแม่หมอนอยากจะร้องเพลงฝากให้ FC หมดทุกผู้ทุกคนฟังเนาะ ผู้ใดฮักแม่หมอน ที่ให้กำลังใจแม่หมอน คนที่ใจดีมีเมตตากับแม่หมอนเนาะ แม่หมอนก็ฝากเสียงเพลงไปให้ทุกๆคน ทางลาวและก็ทางไทย ทางต่างประเทศเนาะ อันนี้ มุกขอบใจ ฟังไปม่วนไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสร้างสรรค์บรรยากาศเพิ่นว่า บ่แม่นว่าอยากเฮ็ดอิหยังดอก คนเฮาต้องให้กำลังใจตัวเอง สู้เพื่อชนะใจตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เอาชนะใจผู้อื่นเด้อ ชนะใจตัวเอง ให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งเสียดายเนาะ เฮาต้องคิดเอาแต่สิ่งดีๆ เข้าใจของเฮา เฮาจั่งสิมีความสุข มา มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ ยามมื้อแลง เพิ่งเราบ่ได้กินยำสลัด หมากแตงถืกยามนี่ หมากแตงหลาย ยำหมากแตงก็แซ่บได้ ยำแต่หมากแตง เอาบ่ได้เฮ็ดกินเองเนาะ เฮ็ดกินเองก็ยังสิแซ่บกว่า จักนาที
5 นาทีจ้ะ
ค่ำมาแล้วก็อากาศเย็นเนาะพี่น้อง อากาศเย็นเป็นหวัดเป็นไอ รักษาสุขภาพเด้อ ทางเมืองนอกเมืองนา โควิดเนาะ วุ่นวายพี่น้อง บ่ยาบ่เซาจักเทื่อ แฮงหนักหนา การที่ว่าสิเบาสิบางลง แฮงหนักหนาเนาะ โควิดก็ได้ เป็นห่วงเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพ ไปก็สิคิดฮอดบ้านเฮาเลยเนาะ อยากมาบ้านมาเมืองแหละ คันเห็นเป็นแบบนั้น เป็นหยังก็อยากมาเป็นบ้านตัวเอง บ่อยากไปเป็นอยู่บ้านเพิ่นเนาะ กินผักมีวิตามินพี่น้องเอ้ย หน้าตาสิได้สดใส กินเนื้อเจ็บหัวขึ้นโลดแม่หมอนนะ มื้อนั้นแม่หมอนกินต้มไส้งัว โอ้ย ปวดหัวขึ้น นอนบ่ได้หมดคืนพี่น้องเอ้ย ต้มเครื่องในงัวมื้อนะฮะ พิษอย่างใหญ่เลย กับไข่ลูก มื้อน่ะก็กินไข่ลูก ลูกหนึ่ง โอ้ย ปวดหัวขึ้นทันทีเลย มื้อนั้นน่ะ พิษพี่น้อง เฮาเป็นความดันเนาะ กินบ่ได้ หมอเขาก็ห้ามอยู่ ดื้อนี่แหละเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันดื้อ <laughs> อยากกินก็เลยดื้อ <laughs> ลื่นแพทย์ลื่นหมอ กินแล้วก็เจ็บตัวเองแหละ ทรมานตัวเองนะพี่น้อง บ่มีไผทรมานนำดอก ทรมานตัวเอง มันก็บ่อยากเข้าดอก กินแบบนี้แหละ แซ่บดี โอ้ย ลืมเอิ้นเอื้อยพินเด้อ เอื้อยพิน กินยำสลัดนำน้องเด้อ เอื้อยเด้อ เป็นจั่งใดเด้เนาะ บ่ได้ยินเสียงหลายมื้อละ สุขภาพร่างกาย มาเด้อ กินยำสลัดนำน้องเด้อ เด้อ คิดฮอด คนที่ให้กำลังใจทุกมื้อ คิดฮอดพี่น้อง มีหยังก็โทรมาให้กำลังใจกัน มีน้ำตาให้กัน คนเฮามีน้ำตาให้กัน ถือว่าคนนั้นฮักเฮาแท้ สงสารเฮาแท้ ด้วยความสงสาร เพิ่นเห็นเฮา เพิ่นก็สงสารเฮา อยู่กับหลานหมู่มีอยู่เนาะ กินหยังก็กินกับหลานนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีไผ บ่มีหลานเนี่ยก็บ่มีคิงนี่ก็ แม่หมอนก็จักสิอยู่ได้จั่งใดแหละเนาะ ไปเลิดเปิดเปิงละ คือสิบ่ได้อยู่เฮือนดอก นี่ก็อยู่นำหลาน ทำซาหลานใหญ่ ใหญ่แล้วได้กินแฮงบ่ บ่ฮู้จัก อันนั้นเฮาบ่ฮู้อนาคตเนาะ เฮาอ่านอนาคตภายข้างหน้าบ่ได้ เฮาก็บ่ฮู้จัก หาเฮ็ด เดาไปก่อนบ่ได้ดอก
เอาคลิปนี้คิงจะลาไปก่อนพี่น้องเด้อ
เอาแต่บุญ
ช่องน้องคิงยายหมอนพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
คันบุญมีก็ได้กินแฮง บุญบ่มีก็แล้วแต่กรรมเนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย